พวงนมไหมพวงนม
เออเดี๋ยวพี่นะโอมบริสุทธิ์
มี ย่างพวงนมครับ
เออเอาขนมไม่กินลูกปะ
พวงนมวัว
เอาในโทรศัพท์เขาแบตเบิดนะ ไม่เปิดโทรศัพท์
เบิดเบิดครับ
เอาไม่พ่อลูกพ่อได้มั้ยสี่แก้วโอเคโอเคพอแล้ว
นี่ครับ พวงนมลงมาย่างครับ
หาแก้วหาแก้ว
เอา
ยอด
หกแก้วหกแก้ว
จานห้องไม่ไรไปทั้งไหนเบิด
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องนับหรอก
แก้ว
ให้กันนับ
เอาให้น้องให้ลูกน้อง สองอ่ะ
ครบแล้วฮะ
บรรยากาศนอนเต็นท์ครับ
ขนาดมีสองคนเนี่ยขนาดมีสองคน
โอ้นี่กันนับ
นี่ครับพวงนม ย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย แถม บรรยากาศหนาวๆครับกำลังบรรยากาศดีครับที่ภูไฟลมนะครับ ครั้งแรก มาถึงก็ค่ำเลยครับไม่เห็นวิว <laughs> ทำกับข้าวกันเลยครับหุงข้าวแล้วก็ นั่ง จิบไวน์เล็กน้อย เดี๋ยวดูเมนูของเราครับมีอะไรบ้าง เยอะแยะ ชิมนี้ก่อนครับ พวงนม
ใส่เกลือเนาะจักหน่อย อ้วน
ชิมชิมครับ ต้องลองของครับ หวาน ใช้ใช้เกลืออยู่บนนี้
บอย
มันก็นัวดีเลยนะ
นี่แก้วไหม
ชิมแบบลำบากจังหน่อย ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้แต่ได้สี่สองโลฮะ
แซ่บแซ่บ ครับพวงนมย่างครับ
ย่างพงนม
อืม
ผู้ฝอยลม
อากาศกำลังหนาวๆครับสุดยอด
อืม
ปิ้งย่าง เอาละครับไปละสีจิ้มน้ำเนี่ย
เป็นสิวะรายการสิวะ
หลังมันลง
ท่านอนดีวะ
เออ
อ่ะตัวนี้
อันแล้ว เนี่ย จิ้มน้ำจิ้มครับ อืมสุดยอดครับ นมหอม
อืม
เยี่ยม พวงไข่ครับ จะมีเครื่องในด้วยนะครับ นี่บีพวกเราออกเด้อ
พยายามอยู่ดอก
ผมพูดไว้เราจะทำแกงอ่อมครับ ผักชีลาวนะครับกับ ผักอีตูครับ สดน้ำร้อนๆครับท่ามกลางบรรยากาศหนาวๆนะครับ